กรณีที่สองนะครับก็คือ ในดีนะครับจ่ายเงินซื้อส่วนได้เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจ่ายเงินให้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเราก็มาเทียบกันนะครับระหว่างเงินที่จ่ายกับส่วนที่ได้รับนะครับ จ่ายซื้อนะครับ จ่ายซื้อ เขายอมจ่ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และ สิทธิส่วนได้เสียที่ได้รับ สิทธิส่วนได้เสียที่ได้รับก็คือคำนวณจากทุนของห้างนะครับมีเท่ากับ แปดหมื่น เขาต้องการส่วนได้เสียแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ผลต่างเกิดขึ้นเท่ากับ สองพัน นะครับ เมื่อเราพบแล้วว่ามีผลต่างเกิดขึ้นนะครับเราจะต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่า ใครได้ใครเสียนะครับ ข้อนี้เราจะเห็นว่าในดีซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นั้นจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับจ่ายเงินซื้อ สูงกว่าสิทธิ์ที่ตนจะได้รับ ทำไมนายดีถึงจ่ายเงินซื้อสูงกว่าสิทธิ์ที่ได้รับครับ นายดีอาจจะเห็นว่า ห้างหุ้นส่วนไทยเจริญนะครับมีความสามารถในการทำกำไรมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับถ้าเกิดตนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห้างเนี่ยวันหนึ่งห้างมีกำไรห้างก็จะต้องจ่ายส่วนแบ่งให้กับตนในอนาคตแน่นอนเลยนะครับนายดีซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ก็เลยยอมที่จะจ่ายเงินซื้อสิทธิ์ส่วนได้เสียสูงกว่าสิทธิ์ส่วนได้เสียที่ตนจะได้รับนะครับคราวนี้เมื่อเรา ทราบแล้วว่าในดีเราต้องมาอย่างนี้นะครับนายดี ซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ ให้ประโยชน์ ให้ประโยชน์นะครับวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะครับว่าให้ประโยชน์ให้ประโยชน์กับ หุ้นส่วน เก่า ใหม่ให้ประโยชน์คำว่าให้ประโยชน์ก็คือเขายอมจ่ายเงินซื้อสูงกว่าที่เขาได้รับสิทธิ์ส่วนได้เสียนะครับแปลว่าในดีนั้นยอมจ่ายเงินเกินเมื่อยอมจ่ายเงินเกินก็แปลว่าตนจะต้องให้ประโยชน์กับผู้เป็นหุ้นส่วนเก่านั่นเองนะครับคราวนี้ไอ้คำว่าประโยชน์เนี่ย มีวิธีทางบัญชีที่จะบันทึกอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับไอ้กรณีประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีโบนัส กับสองวิธี ค่าความนิยม กรณีที่มันมีผลต่างเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีใครได้ใครเสียแน่นอนนะครับซึ่งข้อนี้คนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าส่วนคนที่เสียผลประโยชน์จ่ายเงินเยอะเกินกว่าสิทธิ์ที่ได้รับก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับเมื่อเกิดผลต่างแล้วมันจะเข้าสู่หลักการว่าเราจะบันทึกบัญชีตามวิธีโบนัสหรือวิธีค่าความนิยม และวิธีโบนัสกับค่าความนิยมมันแตกต่างกันอย่างไรครับ วิธีโบนัสมันจะทำให้ทุนของห้างเท่าเดิม คือทุนเท่าเดิม ทุนของห้างหุ้นส่วนจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีค่าความนิยม ทุนของห้าง จะเพิ่มขึ้น ทำไมทุนของห้างเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าวิธีค่าความนิยมเนี่ยมันจะมีการบันทึกค่าความนิยม จะมีการบันทึก ค่าความนิยม เมื่อมีการบันทึกค่าความนิยม ค่าความนิยมเป็นบัญชีหมวดสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่ม เวลาบันทึกก็แปลว่ามันเพิ่มนะฮะ สินทรัพย์เพิ่มถ้าเกิดตามสมการบัญชีแล้วก็คือเมื่อสินทรัพย์เพิ่มทุนจะต้องเพิ่ม เมื่อกิจการบันทึกสินทรัพย์เพิ่มทุนก็เพิ่มผมก็เลยบอกว่าวิธีโบนัสทุนเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีค่าความนิยมเนี่ยก็แปลว่าจะต้องบันทึกค่าความนิยมเมื่อบันทึกค่าความนิยมก็แปลว่าสินทรัพย์เพิ่มเมื่อสินทรัพย์เพิ่มทุนก็เพิ่มนะครับนี่คือที่มานะครับว่าในแต่ละวิธีนั้นมันก็มีมุมมองแตกต่างกันไปนะครับวิธีโบนัสทุนเท่าเดิม วิธีค่าความนิยมทุนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เราจะต้องจำให้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะไปมีผลต่อการบันทึกบัญชีนะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเวลาบันทึกบัญชีมีสองวิธีผมก็จะอธิบายทั้งสองวิธีให้ทราบกันนะครับว่าในแต่ละวิธีนั้นจะลงบัญชีอย่างไรเวลารับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เข้ามาในห้างนะครับ เริ่มต้นที่วิธีโบนัสก่อนนะครับเพราะว่าวิธีโบนัสค่อนข้างจะง่ายเพราะว่าทุนยังคงเท่าเดิมนะครับ วิธีโบนัส วิธีโบนัสเนี่ย เรารู้เลยว่า ผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าก็คือใน A ขายส่วนได้เสียให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ก็คือใน D นะครับดังนั้นทุนใครจะเพิ่มขึ้นและทุนใครจะลดลงครับ ทุนใน D จะต้องเพิ่มขึ้นเพราะใน D เข้ามาซื้อส่วนได้เสียใน D จะต้องมีทุนเพิ่มขึ้นในห้าง ทุนเพิ่มอยู่ด้านเครดิตดังนั้น ทุนใน D เพิ่มขึ้นก็ต้องเครดิตด้วยทุนใน D ซึ่งเป็นผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ วิธีโบนัสนะครับทุนจะต้องเพิ่มขึ้นตามส่วนได้เสียที่ได้รับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับสำหรับข้อนี้ และทุนใครลดลงครับ ทุนของนาย A จะต้องลดลงเพราะว่าใน A ขายส่วนได้เสียให้กับใน D ทุนใน A ลด ทุนลดอยู่เดบิตดังนั้นจึงเดบิตด้วยทุน ใน A ด้วยตัวเลขที่เท่ากันก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน เมื่อใน D มีทุนเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ใน A ขายส่วนได้เสียให้กับใน D ดังนั้นใน A ก็จะต้องมีทุนลดลง หนึ่งหมื่นหกพัน ด้วยเช่นกันนะครับวิธีโบนัสก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ลงบันทึกบัญชีแบบง่ายๆนะครับเพิ่มทุน ให้กับหุ้นส่วนใหม่แล้วก็ลดทุนหุ้นส่วนเก่านะครับ ต่อไป มาดูวิธีค่าความนิยมนะครับ วิธีค่าความนิยมจะค่อนข้างยากกว่า เพราะว่าวิธีค่าความนิยมนั้น ทุนของห้างจะต้องเปลี่ยนแปลงไปก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้วิธีค่าความนิยมเราจะต้องมา เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างค่าความนิยมที่เกิดขึ้น เทียบตามสัดส่วน แล้วก็เทียบไปว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะต้องเพิ่มค่าความนิยมเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ย ใน A ขายส่วนได้เสียให้กับใน D นะครับ แล้วใน D เนี่ยให้ค่าความนิยมกับใน A ใน D ให้ค่าความนิยมนะครับ D ให้ค่าความนิยม กับใน A เขาซื้อส่วนได้เสียกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้เนี่ยให้กับใน A เนี่ยเท่ากับ สองพัน ให้กับใน A เนี่ย สองพัน บาทนะครับ ก็คือค่าความนิยมนะครับ แต่ว่า เราลองมาคิดดูนะครับว่า ถ้าใน D เนี่ยซื้อส่วนได้เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับใน A แล้วให้ค่าความนิยมกับใน A สองพัน เนี่ย แล้วคนอื่นๆก็คือ ใน B กับใน C เนี่ย ไม่อยากได้หรอครับ เพราะว่าที่ใน D ยอมจ่ายเงินซื้อ สองพัน เนี่ย มันก็เกิดจากเงินทุนของห้างทั้งหมด ซึ่งมีใน A ใน B ใน C ด้วย ดังนั้นถ้าใน A มันเกิดค่าความนิยม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ คือ สองพัน เนี่ย คนอื่นๆก็ควรจะต้องได้รับด้วย แม้ไม่ได้ขายก็ควรจะต้องปรับให้กับเขาด้วย เหตุผลก็เพราะว่ามันคือทุนเนื้อเดียวกันน่ะ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับใน D ไปแล้วเนี่ย คนอื่นๆแม้ไม่ได้ขายก็ควรจะต้องปรับให้เขาด้วย ไม่ใช่แค่เพียงปรับให้กับใน A แค่เพียงคนเดียว ควรจะต้องปรับให้กับคนนี้คนนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นตามหลักการก็คือว่าเมื่อเราจะคิดค่าความนิยมให้กับใครคนใดคนหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ย ก็จะต้องปรับให้กับทั้งห้างนะครับ คำว่าปรับให้กับทั้งห้างคือปรับให้กับทั้งสามคนเลยสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ไม่ใช่ปรับให้แค่เพียงใน A คนเดียว ต้องเทียบตามสัดส่วนนะครับ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดค่าความนิยม สองพัน แล้วถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดค่าความนิยมเท่าไหร่ เราก็มาทำกันนะครับ เรารู้แล้วว่าจะต้องปรับให้กับทั้งห้างเลยนะครับ เพราะว่า ใน D เนี่ยให้ค่าความนิยมกับผู้เป็นหุ้นส่วนเก่า ดังนั้นผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าคนที่เหลือๆเนี่ยก็ควรจะต้องถูกปรับค่าความนิยมให้เกิดขึ้นในห้างด้วยนะครับ วิธีการที่เราจะปรับค่าความนิยมให้กับทั้งห้างนั้นมีดังนี้นะครับ ให้เราเทียบตัวเลขดูนะครับ ก็คือตั้งที่ สิทธิ์ ส่วนได้เสีย ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดค่าความนิยม เท่ากับ สองพัน นะครับ แต่เราจะไม่เอาตัวเลขนี้มาลงบัญชีนะครับ เราจะไม่เอา เราจะเทียบไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วบวกให้กับห้างทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดสิทธิ์ ส่วนได้เสีย คือทั้งห้างอ่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะคิด ค่าความนิยม เท่ากับเท่าไหร่ ไอ้ตัวเลขนี้แหละครับจะเอามาลงบันทึกบัญชีนะครับวิธีการคิดก็คือว่าเราทราบว่า สองพัน คือค่าความนิยมที่เกิดขึ้นที่นาย D ให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนเก่านะครับคราวนี้เราก็จะเอา สองพัน นี้นะครับไปคูณร้อยคูณร้อยเพื่อเทียบออกมาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับเท่าไหร่ก็เลยคูณร้อย แล้วหารด้วย ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ นั้นคือ มาจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ผู้ที่ ให้ประโยชน์คำว่าผู้ที่ให้ประโยชน์ก็คือจากข้อนี้เนี่ย นาย D ให้ประโยชน์กับผู้เป็นหุ้นส่วนเก่านะครับดังนั้นก็เอาสัดส่วนของนาย D นะครับนาย D เนี่ย ก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เนี่ยนะครับ เขาเสียผลประโยชน์ เขาเสียประโยชน์นะครับ เขาเสียประโยชน์เขาให้ค่าความนิยมกับ หุ้นส่วนเก่าเนี่ยนะครับเราจะเอาสัดส่วนที่เขาได้รับนั้นเอามาเป็นตัวฐานเพื่อเทียบให้เป็นค่าความนิยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอย้ำนะครับว่าให้เราดูว่า ใครเป็นผู้ที่ให้ประโยชน์นะครับใครเป็นผู้ที่ให้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ยนะครับ เอาสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขาถือส่วนได้เสียนั้นมาเป็นตัวหารเพื่อเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเอา สองพัน คูณร้อยหาร ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น ครับ เราก็จะทราบแล้วนะครับว่า ค่าความนิยมที่จะต้องเพิ่มขึ้นให้กับทั้งห้างเนี่ยนะครับที่จะต้องให้กับทั้งห้างมีเท่ากับ หนึ่งหมื่น เราก็ใส่ หนึ่งหมื่น ไป เราทราบแล้วว่าจะต้องบันทึกค่าความนิยมให้กับทั้งห้าง หนึ่งหมื่น นะครับให้กับนาย A คนเดียวดูแล้วจะไม่ยุติธรรมนะครับต้องให้กับทั้งห้างด้วยนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าจะต้องให้ค่าความนิยมกับทั้งห้าง หนึ่งหมื่น เราก็มาบันทึกบัญชีกันนะครับ บันทึกบัญชีแรกก็คือบันทึกค่าความนิยมให้กับทั้งห้างก่อน บัญชีแรกนะครับบัญชีที่หนึ่ง บันทึกค่าความนิยมนะครับค่าความนิยมเป็นสินทรัพย์เมื่อต้องการเพิ่มขึ้น ในสมุดบัญชีก็จะต้องเดบิตนะครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้นอยู่ด้านเดบิตเราจึงเดบิตด้วยค่า ความนิยม เราบอกว่าเราจะเพิ่มขึ้นให้เท่ากับ หนึ่งหมื่น นะครับของทั้งห้างก็เดบิต หนึ่งหมื่น ต่อไปนะครับเมื่อสินทรัพย์เพิ่มทุนก็จะต้องเพิ่ม ทุนที่เพิ่มขึ้นก็คือทุนของหุ้นส่วนเก่านั่นเองเพราะจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเรารู้ว่าผู้เป็นหุ้นส่วนเก่าจะได้รับค่าความนิยมร่วมด้วยทุกๆคนที่อยู่ในห้างนะครับทุนของทุกคนก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อทุนเพิ่มก็ต้องเครดิต จึงเครดิตด้วยทุน ใน A ทุนใน B และทุนใน C เขามีสามคนนะครับ เมื่อเพิ่มสินทรัพย์ในห้างทุนของทั้งสามคนก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยตามสมการบัญชีสินทรัพย์เพิ่มทุนเพิ่มนะครับ ทุนใน A จะต้องเพิ่มขึ้นให้กับเท่าไหร่ก็ตั้งที่ หมื่น นะครับ เอาตัวนี้มาเฉลี่ยให้ทั้งสามคน เฉลี่ยให้ในอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่อัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนในโจทย์นะครับ เขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนไทยเจริญเนี่ยแบ่งอัตรากำไรขาดทุนให้ในอัตรา สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ดังนั้นเอามารวมกันก็คือหก เราก็มาดูที่ A ก่อนนะครับ A ได้อัตราส่วนสาม ดังนั้นก็เอา หมื่น คูณด้วยสาม หารด้วยหกครับ ทั้งหมดเนี่ยคือหกนะครับ หมื่น คูณสาม หารหก ได้เท่ากับ ห้าพัน นะครับ ดังนั้นเพิ่มทุนให้กับ A ห้าพัน ต่อไปนะครับ B อัตราส่วนแบ่งก็คือ สอง ครับ เอา หมื่น คูณสอง หารหก ได้เท่ากับ สามพันสามร้อย สามสิบสามจุดสามสาม และ สี่ อัตราหนึ่งส่วน หมื่น คูณหนึ่ง หารหก ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ นี่ก็คือการบันทึกค่าความนิยมให้กับห้างทั้งหมด แล้วก็เพิ่มทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับอีกหนึ่งบัญชีก็คือ เราจะต้องบันทึก ทุนเพิ่มให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้มีการบันทึกเพิ่มทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่เลยนะครับ เขามาซื้อส่วนได้เสีย ก็ต้องเพิ่มทุนให้กับเขาด้วย การเพิ่มทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ก็คือการเครดิตด้วยทุน ซึ่งทุนของผู้เป็นหุ้นส่วนใหม่ก็คือนายดีนะครับ ทุนที่เพิ่มขึ้นของนายดีนะครับ ตามวิธีค่าความนิยมนะครับ ให้เราใช้ตัวเลขที่เขาจ่ายเงินซื้อครับ เขาจ่ายเงินซื้อเท่ากับ หมื่นแปดพัน ดังนั้นทุนของเขาก็คือ หมื่นแปดพัน ให้ตามเงินที่เขาจ่ายซื้อเลยนะครับ ส่วนด้านเดบิตก็คือเป็นการลดทุน ลดทุนของนาย A ครับ เพราะนาย A ขาย นาย A ก็ต้องมีทุนลดลง ทุนของนาย A ลดลงก็ต้องเท่ากับที่นาย D เพิ่มขึ้นก็คือ หมื่นแปดพัน เราจะเห็นว่าทุนใน A เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย เขามี อยู่เท่ากับ ถ้าดูในโจทย์นะครับ ทุนใน A เนี่ยนะครับมีเท่ากับ สี่หมื่น แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยมีการบันทึกค่าความนิยมแล้วทำให้ทุนของนาย A เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าพัน นะครับ ก็แปลว่าทุนของนาย A นั้นจริงๆแล้วจะมีเท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน แล้ว แล้วเขาก็แบ่งส่วนได้เสีย ให้กับ นาย D ไปนะครับ ดังนั้นทุนที่เขาแบ่งให้ จึงให้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะครับ เพราะว่าเขาได้มีการปรับทุนของเขาเพิ่มขึ้นไปแล้ว ตั้งแต่การบันทึกค่าความนิยม คราวนี้เรามาเช็คตัวเลขกันดูนะครับ ว่าตัวเลขที่เราลงบันทึกบัญชีนั้นมันถูกต้องหรือไม่นะครับ ผมก็จะอธิบายอย่างนี้นะครับ ทุนเดิมของห้างเนี่ยมีเท่ากับ แปดหมื่น ในการขายส่วนได้เสียกันเนี่ยนะครับทำให้ห้างมีค่าความนิยมเกิดขึ้นในห้างเท่ากับ หนึ่งหมื่น ดังนั้นค่าความนิยมเพิ่มขึ้นก็ต้องทำให้ทุนของห้างเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นทุนของห้างมีเท่ากับ เก้าหมื่น ครับ เมื่อทุนของห้างมีเท่ากับ เก้าหมื่น ดังนั้น เก้าหมื่น ตรงนี้นะครับ คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขายส่วนได้เสีย ให้กับนาย D เนี่ยไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอา เก้าหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ซึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน ตรงนี้ก็สอดคล้องกับที่นาย D ได้ทุนเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านี้ทุนเนี่ยเขาไม่ได้มี เก้าหมื่น เขามี แปดหมื่น นะครับ พอมาเพิ่มค่าความนิยมแล้วก็ทำให้ทุนของทั้งห้างเพิ่มขึ้น เมื่อทุนของทั้งห้างเพิ่มขึ้น นาย A ก็ต้องมีทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นาย A เป็นคนขายส่วนได้เสียให้กับนาย D ก็แบ่งกันแล้วสรุปนาย D ก็จะมีทุนเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตามทุนใหม่ของห้างนั่นเองนะครับ